ปาดอาจารย์บ่าวเจ้าคือเอาข่อยมาแสดงหลายบทบาทแท้
มันจังคักมันจังคัก
มันจังคักเนาะค่ะเนาะ
เออ
เจ้าคือบ่ไม่ไงจักรจันทร์มานำ
ข่อยสิบอกเจ้าไปนำเล่ามาอยู่เดี๋ยว เอา
คนละคน
เอาคนละคนบ่
คนละคนคนละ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 
ล่ำทาเด้อล่ำทาเด้อเถ่าเด้อ
เอาซ้ำถ่าสาวอ่อรัตนาเราไปเปลี่ยนสุด เออ ขันมีค่ายฟ้าแลบนี่ต้องมีกรนี่ครับต้องมีเป่าบุญจิน เป่าบุญจินก็มีหลายตอน ตอนประหารเป่าเมียนก็มี ตอนประหารราชบุตรเขยก็มี แต่ว่าตอนนี้รับรองว่าพี่น้องทั้งบ้านหมอลำพาเพื่อนสิบ่ท่านเคยเบิ่งอยู่ใสวันเถาะ เป่าบุญจินตอนนี้มีซื้อตอนว่าก่อนประหารท้าวหัวค่อยเสียก แต่ว่าก่อนสิล่ำนี่ก็ต้องมี ฮะ
เข้าใกล้ไม่ได้ดอกนี่
เป็นยัง
มันเสียกนี่
ก่อนสิล่ำก็ต้องมีเพลงซะก่อนมันสิแพ้เพลงเขา ขี่ใส่โถสวม บ่ให้มากิน ขี่แล้วฟังดิน ถมให้ดี ไม่แกล้งก็ต้องเอาลงฟัง ยังละก็บ่ให้มีมาเห็นให้แหลนกาย ว่าบทจีนต้องรูปหนวด เอาบัดนี้ฟังสะก่อนเด้อคุณพ่อเจ้างานคุณแม่เจ้างาน เออหมอแก้นกับหมดน้ำพอกันเนาะ เออไล่นี่ละเอา เอาบัดนี้ฟังสะก่อนเด้อคุณพ่อเจ้างานคุณแม่เจ้างาน วุฒิชัยสิขอโอนิท่านเรื่องเป่าวุ่นจิน นิท่านนี่มันเกิดอยู่ทินแถวภาคอีสาน โอตอนไหนว่าสั้นไม่ไงเล่าถามโอตอนเป่าบุญจินประหารเท่าหัวค่อยเสียก เท่าอันนึงเล่าผัดนังเห็ดเวียกเล่นปานสารวิ่งเท่านั้นเท่าแม่ยิ่งหลานเลยมาเอวพัวได้สากตำเจวหลดฟาดใส่หัวหลานฟาดไปดังปุ๊ก ว่าหลานวดหลานกวนพะนะ ตีแล้วว่าแล้วห้องดาไปพร้อมว่าลูกบักสันดานลูกบักค่อยเสียกพะนะแม่เท่าก็ได้ ทางลูกเขยกับพนังเห็ดเวียกจักตอกสารไส้เห็นลูกไส้แลนไปหลดห้ายขึ้นโกกากมึงจะมายุ่งยากเด้อกูสิสารไส้ สิไปเล่นทั้งใดกับมึงเฝ้าไปเด้อหลานเท่าหีตีว่าสันลูกเขยก็ได้ ผู้แม่เท่าได้ยินหยังกะเกียดเต็มที่หน้าดำหน้าแดง หาว่าลูกเขยแข็งนี่ดาของแม่เท่า ทั้งลูกเขยกับผัดเบาว่าแม่เท่าดาคอยโต เลยเกิดเป็นโมโหพิษกันบักไง ผู้แม่เฒ่าเล่านั้นเครียดแห้งหลายกะจังเปิดไว้ไว้รีบไปศาลไข่ฟง เราบ่ไปในศาลบ้านเฮายานเป็นสองมาตรฐาน พ่อไปหอดหนาศาลแล้วไปตีกองรองทุกข์อยู่หน้าศาล ต่ำต่ำต่ำเมื่อกองรับบ่ พวกแม่เฒ่าไปหอดหน้าศาลตีกองลองทุกตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม เป่าบุญจินได้ยินจังสั้นก็เลยถามว่าใครบังอาจตีกลอง ไปตามตัวคนตีกลองมาสิว่าสันท่านเป่าบุญจินว่า พ่อแม่เฒ่ามาฮอดแล้วก็จึงแจ้งข้อหานี่ว่าลูกเขยโกงดาวโตหีตี มาแจ้งความ ขอให้เจ้าหน้าที่นี่เป็นผู้จัดการให้หวังเฉากับมาหันนี่ไปจับลูกเขยอีสันมาถามใส่นาเนี่ยพระนามแม่เฒ่าว่า พ่อลูกเขยมาหอดจังสันเป่าบุญจินก็เลยถามขึ้นว่านี่มันแม่นจริงไหม หมอลูกเขยก็เลยตอบขึ้นทันทีผู้แม่เฒ่านั่นละแหงจังไรดาว่าผมค่อยเสียก ผมกระดังเห็ดเวียกบ่ได้ยุ่งกับไผมองว่าทั้งเว้าทั้งงุ่มหำเนาะเนี่ยลูกเขยอยากอายแม่เฒ่า ผมกระดังเห็ดเวียกบ่ได้ยุ่งกับไผพะนะว่าผู้แม่เฒ่านั้นเสียใจดาว่าของเราตี ฝ่ายหมู่เจ้าหน้าที่อยากให้แล้วกันไป แต่ว่าหมอลูกเขยผัดบ่ยอมครอบว่าหมอเสียใจดาว่าหมอค่อยเสียก เถียงกันจนปากเปียกนี่บ่ลงรอยกัน ในมือนั้นมีตั้งแต่เถียงกันลดจนเบิดเวลาบัดห้าเบิดเวลาจังสั้นแล้วเป่าบุญจินก็เลยสั่งเลิกศาลนี้เอาไว้สะก่อน เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ไปใส่เบิดเสือบริหารเงินเดือนติมัน เจ้าหน้าที่ เลิกศาล เออจังสี่ได้ไหมเนาะ ปีใหม่แล้วไหม
ว่ากับเบิ่งแต่โดนเผลอเจื้อบ่ได้เนาะ
พอก็แล้วปีใหม่เจ้าหน้าที่ว่าท่านฟื้นปานใด ในมือนั้นเป่าบุญจินก็เลยสั่งเลิกศาลนี้เอาไว้สะก่อน ให้กับเมื่อพักผ่อนที่อยู่ไผมันมืออื่นเด้อจะมาเปิดใส่กันว่าไผผิดไผถูกทั้งลูกเขยทั้งแม่เฒ่าทั้งลูกเสียกตีเห็นกันพระนเป่าบุญจิน ในมือนั้นมีตั้งแต่เถียงกันหลดจนเบิดเวลาบัดหาเบิดเวลาจังสันเป่าบุญจินก็เลยสั่งเลิกศาลนี้เอาไว้สักก่อน ให้กับเมื่อพักผ่อนที่อยู่ไผมันมืออื่นเด้อจังมาเปิดใส่กันว่าไผผิดไผถูกทั้งแม่เฒ่าทั้งลูกเสียกตีเห็นกัน ผู้แม่เฒ่าเล่าบัดคนสำคัญ ไปเอาเพิงมาตอดซองโต ตอดบอนใด ตอดบอนสิเว้าคว่ำกันนั่นละ จับได้เพิงดีๆฟาดใส่หิ้มใส่ตัวหนึ่ง จับได้เพิงอีกตัวหนึ่งฟาดใส่หิ้มหัวตัวหนึ่ง ซ้ำใดละไม่ไงเอ๋ยมูเจ้าว่าเพิงสองตัวตอดบอนเดียว พี่สองหิ้มนั่นจนจอดละแจดมับปานยัง หมอลูกเขยกับลูกเขยยุกไม้ยานแพ้แม่เทา ไอ้ลูกเขยไปหายางมาติดปลายบักเสียก กาวกาสร้างเปียกเปียกมาหุบมาไว้คือกันซ้ำใดหมูเจ้าว่ากาวกาสร้างกับมันแห้งแล้วบวชเงียวกับว่าเงียวนี่เอา
โอ้ยจังได๋บัด
เราอดเอา เอากาวกาสร้างมาหุบมาไว้คือกัน ปวดเหี่ยวกับบ่เหี่ยว พ่อหอดมือหอดวันเตรียมตัวตั้งท่าเปิดสารแล้วเป่าบุญกินก็เลยเว้าขึ้นว่าให้ตรวจดูทันที ให้แม่เฒ่าเอาหีออกมาสะก่อนว่าซั่น ผู้แม่เฒ่าได้ยินจังสั้นก็เลยยืนขึ้นกังกะขาออก ฮือสินขึ้น หลดบตีจักบอลเจ็บมาปานยืน อ้ายลูกเคยหน้ามึนเห็นแม่เฒ่าแก้ผ้า ทางเป่าบุญกินก็เลยเว้าขึ้นว่าให้เปิดเบิ้งของโต อ้ายลูกเคยขึ้นอยู่ในใจว่าปาดติโทโทโท ปาดติโทโทโทเห็นหีแม่เฒ่า ยังกระเหลื่อมเมาเมาหลดขึ้นอยากทันที
มันได้อยู่บ่เนาะบาด
อ้ายลูกเคยเห็นหีหลดค่อยแข็งอึกงาก กาวกาสร้างที่ติดปลายหน้าผากจักมันเสียกย่ำใด
นั่นว่า
หน้าผากมันเคียง
โอ้ย
กาวกาสร้างที่ติดปลายหน้าผากจักมันเสียกย่ำใดเป่าบุญจินเลี้ยวไปกะจนว่าเล่าตื่นจนว่าขาดลาดมืนทันเป่านี่ก็ได้ พร้อมว่าแล้วกะจังห้องออกไปใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ เปิดเครื่องประหาร
นั่นนี่
ไว้ เครื่องประหารหัวสุนัข ขี่ใส่เลยบาดนี่
นี่ละนี่เครื่องประหารหัวสุนัข
นี่แหละเครื่องประหารหัวสุนัขของแท้และแน่นอน เสียเอา ให้เปิดเครื่องประหารมันว่าเป็นประหารแนวนี้ดิ พร้อมว่าแล้วก็จัดการที่ไม่ลงปัก เครื่องประหารหัวสุนัขเปิดขึ้นทันทีโอละนอแม่เฒ่าสร้างจังไรทำเวรให้ท่านเป่าได้ประหารลูกเคยเอ่ย เอาอันนี้เว้าพื้นลำนี้บ่แม่นของยากบ่อึดบ่อยากคือตั้งลงสีขันลำดีกับบ่อึดผู้จ้างยกตัวอย่างหมอลำวุฒิชัยบ่ว่าบุญเดือนใดงานติ่มลาดฟาดเทิงเคอโสก็ออกประกาศไปทั่วแดนไก่ว่าบ่วุฒิชัยก็บ่แค้นเอวอ่อนไปลำอยู่บ่ได้บ้านไก่บ้านไก่บุญบังไฟหรือว่าบุญกองบวชบุญบังไฟหรือว่าบุญกองบวชอยากได้ผมเสนอไปงวดเฉลิมฉลองงานกินดองงานขึ้นบ้านใหม่ก็จะหมอลำใหญ่ไปสืบไปกันส่วนหมอแค้นนี่ก็ไปนำกันปั้นงัวเทียมคูบ่มีมืออยู่กับลูกกับเมียไตเลือเหนือไปเบิดตลอดบ่มีมือถอดมือพักมือเศร้าเพราะว่าโตของเอาให้เงินส่วนแบ่งยายเอ้ยยายเว้าพื้นลำนี่บ่มีไผแข็งแล้วละทางผมเว้าพื้นคมกับบ่มีไผเปรียบยายเหล็กกินเลียบมือไม้มือสองเว้าพื้นลำกับมีหลายทำนองทำนองจนนับบ่อวยว่าแต่ผมได้อวยออกข่าว่าที่คึดเบิ่งเด้อตั้งแต่ผีอยู่ในป่าสาได้ยินผู้ ขายืนลองยืนลำยืนลำพากันเอาตีนทำตีนทำฟ้าลงจนมุนพากันแตกเสดอคนคุณจากลงจากหลุมมานั่งซุ่มกันอยู่ข้างงอกคืดเบืองแน่กะแต่พี่หลอกก็ยังเขตอ่อนซ่อนหมอลำก่อนในที่พอวอบ่มีไผทอผมดอกคุณยายคนสีตายฟังเลวก็เจ็บคนดังแม่ฟังเลวดังงูคนตาโตฟังเลวตาตีก็คนขาลีฟังเลวขาโค้งคนหำโป่งฟังเลวหำเหี่ยวผู้จังจนได้ควรเหี่ยวว่าอยากลูกไปใส่มักลำไว้ลำจดลำจริงผมก็ว่าผมจริงบ่แม่นผมคุยไผมาคุยมิตรไตยังเขียดไผเย็ดในเขียดว่าว่าจะแข็งจับเอาเอ็นเขาแทงขาสี่เปิงเดิงตุ่มเปิดเบิงละตุ่มว่าเปิดตุ่มเปิงไผได้เบิงได้ยินได้ฟังหมอลำดังกับวุฒิชัยฟ้าแลบอยู่ที่กินแซ่บอายุยืนยาวบ่ไก่บ่เนาเจ็บเป็นกิน ไผบ่มาครับผมลองผมลำไผบ่มาผมลองผมลำผู้จังสั้นตายไปแล้วกสิมีกำตายบ่ได้เกิดอีมาเลอเปิดเปิดเป็นมาหน้าหลังไผได้ฟังเงินดีสมชื่นบ่ไปจ้างผู้อื่นจ้างแต่โตผมผู้จังสั้นตายไปแล้วกสิขึ้นสั้นพมสวรรค์สั้นฟ้าท่านไผว่าผมลำบ่ได้บาเจ้าตายเป็นผีทกหม้อนรกกาศพท้องกสิสับปกปก ปกปกนายนินละบานสิทรมานจับกลุ่มคุมโทษลังบังโลดคันบ่มักผมลำตายไปแล้วเจ้าก็มีกรรมมีกรรมติดตัวคักแน่พวกพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายยิ่งเหลือชายผู้ใหญ่เด็กน้อยได้ฟังลำคุยขยองให้ท้องกันใส่งององของผลบุญชงลำอยู่ทุกอรมาให้ลำนาให้นำคำทำป่าผลบุญขนาได้เกี่ยวได้ฟาดสุขสู้คนคนจนจนอึดอึดอยากอยากก็มีแนวเรียงปากอีมีพี่พันก็ได้ฟังลำฉันลำรวยบักไงพวกเฮ็ดให้ละเฮอยู่ทมทมพวกเฮ็ดให้ละเฮอยู่ทมทมได้ฟังลำผมสมัยหายโศกรักษาโรคนี่ก็ได้หลายแนวโรคเจ็บแอวเจ็บหัวจวดทองฟังลำลองเสาโลดพันขาโลกชลาโลกเท่าโลกแกงให้ฟังตั้งแต่บ่ายอ่อย่อคู่โลกบาหมูหรือว่าอัมมาพาจะฟังก่อนศาสตร์จากสองสามลงสิลูกอ่อนยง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 บ่เป็นจักเถือโลกที่เบื่ออาหารหวาน หัวตวนเอาเอาเรือลังขังขอประหืดหืดหอบอบจอยล่าตาโกนตาโกนได้ฟังโดนโดนเบิดขึ้นหอดเศร้าซุ้มหูนั่นสลูกกินเขาได้ปูป่าอาหารบ่ทอละมันเจ็บผลอุ่นอุ่นไปทางได้คนกินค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 นมีเหือมีแหงโรคจับแข็งหรือว่าโรคกระเพาะปวดน้ำหลอกน้ำหลุดน้ำพุงนังปงตุงมือขันมือบีไปทันนั่นรีบฟังก่อนสำคัญคือก่อนสมสวรรค์เศร้าเลยปุบปับซุ้มมือนี่โตกับผมพวมหลับ ความลับคนป่วยคนโซ่ยายเอ้ยยายสิรักษาส่วนโต ส่วนโตส่วนรวมนี่ก็ได้ท่านเจ้าไข่บ่ต้องไปหาหมอมาฟังโอ้ละนอห้องผมแล้วสวง หันนี้ลุงเอ้ยลุงขอโทษครับละผู้จักดีผู้สัมมาเนาะละแม่นผิดที่ทำเพี้ยนเมียนขาบขอสักจูงกะแต่ผู้หยาบกินเปลือกหนาครับผู้ดีแล้วดีแล้วก็ดีไปสาสักจูงตาผู้โกยาเด้อคนก็อย่ามัวแต่โตหูตาดำอายุคนนี่ก็ลวงไปนำปานไฟไม่โคกคนของเฮาเกิดในโลกมีแก่จะตายยังว่าสันผู้เพิ่นเงินหลายแปดสิบปีเศษต่อจากนั้นก็สิญาจากเหตุจากเขตดับจากสังขารนิวตะทรงสารไปไถทอนอุ่นลอยนั่นนานั่นแล้วตายไปแล้วเกิดอยู่ขึ้นมีมีแห้ง เอาไปอาจารย์หมูไป เอานี่ละเว้าเรื่องการสาน้ำทำบุญเนาะ เออสังขารของก้อนเท่ามันบ่เทียง เกิดมาแล้วเจ็บเป็นเอ็นอุดเป็นของธรรมดา เฮามีความแก่เป็นของธรรมดามีความป่วยเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดามิฉะนั้นแล้วเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จงมันสร้างน้ำทำบุญสร้างคุณงามความดีไว้หลายๆ เอาเด็กเดินยืนมือมาจากสี่ยกที่สองต่อล่องกันไป ล่ำล่ำนี่ล่ำมีหลายด้านล่ำอีหลีก็เฮ็ดได้ล่ำเล่นว่าเฮ็ดเป็น เออล่ำล่ำนี่ล่ำอีหลีเฮ็ดจังไดล่ำเล่นเฮ็ดจังไดพอนะวะ ล่ำอีหลีก็จังโมลูกหมูเต่าทั้งสองเออห้องล่ำไปนี่ได้เงินได้ค้ำไปพร้อมล่ำเล่นล่ำหัวเฮ็ดจังไดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงลองล่ำไป พุ่นน่ะ เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อผู้นี้ละแม่ข้าโตผมนี่ละมากฝ่ายทางลำงานใดๆก็เคยไปทำไปทำโบกโผพ่อข้าไปทำนาไปทำเขาทำเขาใครเอากระไดอยู่กระแต่นั่นเหลียวละพอคือเรื่องนี้เรื่องนี้ลำฟอดอ่อนแขนด้านทางลำนี่บ่ทุกข์ยากแค้นยากแค้นลำบากแนวใฮอดมือเสาดนตีหยุดพักหยุดพักหมอแค้นหยุดพักหยุดพักเครื่องเสียงหยุดพักหยุดพักรับเอาเงินจ้างต่อแต่นั้นก็จังเดินไปนะไปนะไปหาลำงานใหม่เฮือนซานละไม่เอาเงินเสืออยู่เอามักผักหลายนี่จนว่าอยากเบ้าอยากเบ้านี่มักฝ่ายทางลำไปทางใดโอ้ลำไปพ่อไปตึกแหไปหาสอนหาสอนมีขอนหอดบ่ยางไปน้ำถอกไปน้ำทางสิลำและฟอดทางเป็นผู้เดียวพอตอนนี้ตัวของผมนั่นกาสีเกี้ยวสีเกี้ยวสีเกี้ยวฟอนแม่มันตะพืชป่านนั้นเดินเดินเดิน เดินเดินเดินป่านนั้นเด้อผมมัก ผมมักละบ่มีแห้งเบาโตของผมละสิลำจนเท่าจนเท่าหัวเขาฟันลอนโตของผมละสิลำและฟอนและฟอตะพองเขาพองตายตายไปแล้วขสิโอได้เขาลงปงผมนั่นลงกองฟอนกองฟอนโอลำไปพร้อมไฟลำให้กุศลาดังยาวดังยาวดังยาสิลำและฟอนขายอนอยู่ไฟ บานคนได้เว้าเรื่องการมักล่องมักลำ ไปทางไหนลงทองลงทาแบกแหแบกของไป พ่อต้นไม้กระฟ้อนเกี่ยวซะก็ได้เอา มือหนึ่ง คอยไปพ่องัวแม่ลูกอ่อน คืดมวนจะได้ฟ้อนเกี่ยวงัวซะละ ฟ้อนไปฟ้อนมาขามันดีดขึ้นหลังไป กะจังว่าเนี่ยแล้ว โอ้ย เว้าพื้นว่าความมักมวนมักล่องมักเอือกระเริกเฮห้า มักฟ้อนมักมวน เอาฮันนี่ฮันนี่เขาเดิกมาแล้วฟังก่อนสอนนำเด็กมาแล้วฟังก่อนสอนนำพี่หมอลำเด้อละเป็นผู้ล้อมผู้ล้อมอนังน้องผู้เริ่มลอยอนังนานั่นแล้วทุกทุกท่านทุกทุกท่านทุกท่านถือศาสนาพุทธขบุญบุญนี่ของที่ส่งส่งพุทธาองค์เด้อละแม่นเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าจริงแท้อีหลีน้ำมือนี้เราบอกเกี่ยวก่อนถามบุญกิริยาวัดทุสามทุสักแต่งตามเอาไว้เขาจึงใช้พร้อมเห็นกันทุกฝ่ายขอหนึ่งนั้นคือทานเอาไว้บุญเสาเรเสร็จเกิดขึ้นเกิดขึ้นใจต้องขอท่านทุกหมู่บ้านทุกท่านก็เห็นเป็นวัตถุเงินทองเงินทองสิ่งของท่านไว้คนจนให้อนาถาทุกยากคนพิการขอท่านอีกสำอีกสำท่านสั่งแต่งมาท่านเสียว่าเครื่องนุ่งของถือผู้ขาดตีนผู้ขาดมือขาดมือทุกจนทนให้ผลบุญได้ท่านเอาไว้ใส่จำใส่จำใส่จำเทวาคอยแนบ แถมได้บุญเอาได้ละแม่นอีกสำอีกสำให้สมดามดังว่า นี่ละเพิ่นว่าบุญบาปนี่เป็นคู่คือเงา มันก็ติดตามเฮา สุวรรณบ่มีเว้นยามเฮาผ้ามันเล่นผ้ามันเต้นแลนเงาก็แอแอนฟอนมันนั่นก็เฮ็ดตามย่ำเมื่อนั่งย่องย่อเงาก็นั่งลงน้ำย่ำเมื่อเอ็นหลังนอนก็เอ็นลงนอนด้วยย่ำเฮาผ้าตนห่วยผู้เขาหลายลันขึ้นต้นไม้ผาลานด่านเขา นี่แหละการสร้างน้ำทำบุญองค์ประกอบการท่านเออเมื่อเฮาท่านไปแล้วต้องมันรักษาศีลมันภาวนาบุญกิริยาวัตถุสามเอาเว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟังยกนี้ ทานังสุขังพลังทานังสุขังพลังผลบุญเรายังรักษาเต็มที่ด้วยพลังเรามี ด้วยพลังเรามีบารมีส่งไปสวรรค์ พ้นอบายโลกัน พ้นประหัตประหารสะดวกสุขสันต์เพราะทานนามัย ใจเฮาตั้งถือทานเป็นใหญ่อย่างที่สองก็ศีลละไม่บุญสำเร็จเสร็จเกิดขึ้นเกิดขึ้นก็ใจตั้งต่อศีลกายรักษาตลอดสิ้นหลอดสิ้นกระทุกอย่างสิกขามีสัจจะกระเด้อว่ามันจริงใจจริงใจก็บ่มีอะไรเว้นเห็นบุญได้ที่สมใจบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนทนทำความเพียร เรียนพี่น้องจำไว้อย่าลืม อย่าลืมศีลบารมีอย่าลืมศีลบารมีเวลานาทีรักษาให้มัน สร้างกุศลทุกวัน สร้างกุศลทุกวันจะสุขสันต์ด้วยศีลละไม เราอบอุ่นทางใจ เราจะสุขสดใสด้วยศีลละไม สมใจ ทุกวัน ภาวนานั้นที่สามตามหมู่ภาวนาศึกษาให้หูให้หูเห็นและประพฤติตามภาวนาในบ่ได้ลวงทางรวมกับพระเจ้าจื้อเอาสาคือทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัดทูสามทูสังฆทานตามเอาไว้วุฒิใจเรียนพ่อเห็นจริงหลายเรื่องการสุนทรใช้ลงเรื่องเป็นผู้คิดบ่ละหอมได้อ่านแปลบ่ต้องถามกันได้ว่าบ่ต้องแก้ต้องแก้แฝเปลี่ยนดัดแปลงบอกแค่ผมเด้อละแม่นหมอลำหมอลำผู้แสดงไข่แจ้งแปลงทั้งให้เห็นสวรรค์ทุกทานทุกทานทุกทานหาแนวทำทาน ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแท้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 จำไว้สู่โค นี่ละเมื่อสร้างน้ำทำบุญมันรักษาศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสามบุญนั่นจังสิสำเร็จไปตามความเสื่อพี่น้องเฮาชาวศาสนาพุทธเสื่อว่าหยังเสื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีเอามิฉะนั้นแล้วจงตั้งต่อสร้างคุณงามความดีสร้างน้ำกระทำบุญไว้หลายๆ เชิญ เอาอันนี้นั่นเดินนั่นเดินนะพอนอทางคุณทางคุณอภาพพุ่มแนวนี้ก่อนลำที่จังทำได้ก่อนบริเอนั้นเสียเปรียบเสียเปรียบระเบียบลำสู่มือสู่มือภาษาสอทางล่างโอยนั่นนานั่นเรียพระตูปุ่นแต่ก็เป็นผู้ศรัทธาคือศรัทธาสัมปทาถึงเด้อยายว่าเป็นศรัทธาศรัทธาต่างกันคุ้นคันโลกที่ยาสัตว์ถ้านั้นถ้านั้นเป็นของกับขอกศรัทธานั้นนี่ก็บ่เทียงมันเทียงมากระแผลปิ่นเสียวเสียคนละก็ได้มาถึงที่ชั้นสูงโคคุตลาศรัทธาศรัทธายอดยานสูญสิ้นไปเดือลุงผู้ทำเพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้วศรัทธาคือความเสือว่าทำบุญต้องได้บุญว่าทำบาปต้องได้บาปหยาบละเอียดเด้อละแม่นสู่ขอสู่ขอศรัทธาทันทันแข็งละพกรละสันละสมมานแมง มาดแมงอะไรน้ำมาดูเนื้อใจเป็นธรรมศรัทธานั้นคือความสารหินต้องถือมันใจกษาธานั้นถ้านักลงไล่เขาหอบสิดีแลชั่วก็เห็นได้แก่ใจบุญว่าสั้นและสิเกิดขึ้นได้ขึ้นได้ถ้าบ่ศรัทธาถึงเด้อยายว่าผลทานมีทานมีสวัสดีมีไว้เห็ดเบื้องแน่ตะดาวเทิงฟ้าเทิงฟ้าทางตาบอกเกิงผู้เขานั้นก็ได้แผ่นพื้นแผ่นพื้นเฮานั้นแห่งลายเทียมพระพุทธเจ้าถ้าจะพระตาทอดท่านหัวตัวพระองค์นั้นเพียรทำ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 และพระศรัทธาต้องจังได้มาเป็นเจ้าสาพยุแจงสองทั้งสทัดตัวหน้าให้เห็นเบืองบอนบุญ บาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างพันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกบ่หอนแหกออกได้คือไม่พากลางคือจากเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กิน อ้าวเตยอย่าเห็นกรุงเทพดีหลายอีกจักรอบหนึ่งสะก่อน เตือนใจผู้บ่าวผู้สาวทั้งกรุงเทพเออคันไปแล้วมันลำบากอกลำบากใจยากพ่อแม่ส่งเงินไปให้กะกลับขึ้นมาซะเด้อลาเด้อ อย่าเห็นแล้วกรุงเทพดีละอายอย่าเห็นกรุงเทพดีละอายพระบันคนไปแล้วผู้สาวอีสานเพื่อนบอกว่ามันสำราญเพื่อนบอกว่ามันสำราญมีการมีงานมีเงินเดินเที่ยวปลืมเขาเหนียวมาดอกขอกนาบางคนร้องน้ำตาไหลบางคนร้องน้ำตาไหลพ่อแม่เข้าใจระยะไปลูกจ๋าเพื่อนบอกเป็นศูนย์ฮือฮามเพื่อนบอกเป็นศูนย์ฮือฮาแต่แปลงแต่ฝาจะตีถลอกเพื่อนเพื่อพนอกจะเห็นตาดีเพื่อนเห็นดีกุ้งกวงถึงลมเขาล่วงห้องให้ฮือสาวอีสานในบ้านนอกคอกตื้อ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 เลื่อนดื้อเพิ่นอยากลองท่อกับใครไผได้เป็นพ่อไผได้นอก็สิเป็นผู้คำคันพี่หมอลำบ่เอาแล้วคันพี่หมอลำบ่เอาแล้ว บ่เอา แล้ว พี่แซวบ่ได้ ไปสาวเป็นในสาวอีสานบ้านทง แต่ก่อนเจ้าคือเว้าอีองค์ แต่ก่อนเจ้าคือเว้าอีองค์เห็นบ่าวบ้านทงเพิ่นเบิดหลายแข้งทองใหญ่ให้บอกกลับมาคือหูแทละอาบ้านเดิมลากแรง สมบ่เขาหลอกไปแทงสมบ่เขาหลอกไปแทงสมอยากไปแหงดูดอกอีนางโตกว่าจังเลยห่องให้หนโอ้ยกลขยอนแก้มอ่อนๆเลยบ่มีขาจอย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 หน้าหน่อยเพิ่นบ่หมายให้มาตายสาซ้ำผู้หญิงใจซ้ำลงสู่เฒ่าแก่มานั่งแม่แต่มือบ่เจ้าบ่เจ้าไอ้บ่เจ้าบ่เจ้าที่เขาหยอยังเป็นสมมาซาติดลมมายังคมคาถาน้องเสียความสาวมันดีบ่มาสมหลายนอผู้หญิง ดี อ่า ขอบคุณคร
สัวดสวดครับพี่น้องครับให้หมอลำวุฒิวุฒิชัยฟ้าแลบเฮ้ยสแมนสุดยอดหมอลำดังนะครับงานอ่าสี่สิบงานต่อเดือนครับพี่น้องครับอ่า
บ อะไรครับนี่
งาน
แบกเข้า
ทั้งแบกเขาทั้งอ่าเสียหยามันทั้งกลางด่างอยู่ขึ้นลำเปล่า
ครับ ครับ
เออ
กลางบ่ท่านใดได้อาจารย์เดี๋ยวนี้
เป็นยังไง
น้ำบ่บก
น้ำมะบก
แต่ว่าน้ำซี่เนี่ยยินข่าวว่าน้ำซี่นี่แห้ง
แห้ง
แต่ว่าน้ำเปล่านี่ล้นเดี๋ยวนี้
ล้นคือไปพุ่น เป็นตา
มันบ่ปล่อยซะดิ
เป็นตานายนะครับเอ้า จากนั้นก็ฝากพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ครับนี่คือหมอลำดีอีกผู้หนึ่งนะครับหมอลำวุฒิวุฒิชัยฟ้าแลบ มีการมีงานกับติดต่อบ้านหมอลำพาเพลินครับพี่น้องครับราคากันเองอยากได้ฉบับมินิฉบับจานกลางหรือว่าจานใหญ่ มักแบบใดนะครับลำแค้นเต้าเดียว สองเต้าก็ได้นะครับเป็นสองเต้าเป็นตกรรมดีอยู่
สองเต้าเพิ่นไปเว้าไปแต่หมอแค่บาทเราคือต่ออยู่
<laughs> เอา วุฒิฝากเนื้อฝากตัวนะครับกับพี่น้องมองไปอ่า
ครับผมฝากอีพออีเมียเด้อ เอฟ ซี บาทหมอลำพาเพลินนะครับพี่น้องทางไกลทางไกลครับทางเมืองนอกเมืองหน้าทางกรุงเทพกรุงไทยทั่วประเทศทั่วโลกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นทั่วโลกครับ
นะครับมีการมีงานครับอยากได้หมอลองหมอลำไปเจ็บส่องสลองงานในรูปแบบลำกลอนประยุกต์นะครับหรือว่าอยากได้เป็นลำซิ่งก็มี
ลำซิ่งก็มี
ครับเป็นหนังอีตื้อบักตื้อก็มี
น้ำบักเตือก็มีมีทุกแนวอืม
เออย้อนยุค นะครับพี่น้องมีงบเท่าใดหน่อยหลายครับติดต่อยกสายโทรขึ้นเบอร์โทรศัพท์อยู่ทั้งหน้าจอนะครับกับบ้านหมอลำพาเพลินครับพี่น้องครับฝากหมอลำวุฒิไว้น้ำเด้อนะครับถือว่าเป็น
โตเมืองเกิ้ง
น้องใหม่ใหญ่รุ่นครับเป็นไม้อ่อนทอนปลายดีบดีให้อีพ่ออีเมียซอยอยู่ซอยผักซอยดันเด้อหมอลำซีดีอยู่กับคนฟังครับหมอลำซีดังอยู่กับแรงเชียร์แรงใจขั้นหมูลูกหมูเต่าลำดีปันใดอีพ่ออีเมียบ่ให้การสนับสนุนลูกเต่าก็คือสิอยู่ไปบ่ได้เนาะ
ครับ
นะครับฝากอีพ่ออีแม่เบิ่งแย่งอีกจักคนแน่ครับผม
สวัสดสวัสดครับพี่น้องครับโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับหมอลำน้องไส้นะครับ
ครับ
เห็นตั้งแต่อุ้ยเป็นเบา ขึ้นไม้คุณนะครับกับขน้องหน้ากาฬสินธุ์นะครับลำเลืองทำนองกาฬสินธุ์ครับนะครับเอา